สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องในครัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำตัว กะเพราหมูสามชั้นกันนะครับ ก็ เตรียมหมูสามชั้นนะครับ มีใบกะเพรานะครับ มีพริกก็เตรียมเป็นพริกแห้งนะครับ กับพริกแดงผสมกันนะครับ กระเทียมนะครับ ก็เป็นกระเทียมจีนกับกระเทียมไทยด้วยนะครับ โขลกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีแป้งทอดนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีตัว น้ำปลาครับ มีซีอิ๊วขาว มีน้ำตาลนะครับ มีซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วดำ นะครับ ส่วนผสมก็ ประมาณนี้ครับ กะว่าทำกินคนเดียวนะครับ ไม่เยอะมาก เดี๋ยวไปลองทำกันดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อให้หมูมันนุ่มนะครับ ผมก็จะ ต้มหมูก่อนครับ กะต้มสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวสามชั้นมันจะได้นุ่มๆด้วยนะครับตอนทานนะครับ เริ่มต้นมาก็ ตั้งน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ต้มหมูไว้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ สัก30 นาทีแล้วมาดูอีกทีครับ ระหว่างรอนะครับ ผมก็จะเตรียมตัวน้ำกะเพราเลยครับ ก็เอาส่วนผสมมาใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ จะได้รวดเร็วครับ ก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ 1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำก็ใส่พอประมาณครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ 1ช้อนโต๊ะ นะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันนะแล้วก็ใส่ตัว น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลก็ ใส่ประมาณ ปลายช้อนครับ ก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนชาประมาณนี้ แล้วก็คนนะครับให้ ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ ตรงนี้ก็ทำไว้ก่อนนะครับ ตอน ผัดกะเพรานะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลานะครับหยิบเครื่องปรุง โอเคเรียบร้อยครับ น้ำซอสเรา จากนั้นนะครับ หมูที่เราต้มไว้นะครับ พอครบปุ๊บเนี่ย เราก็จะ นำหมูออกไปพักก่อนครับ นี่ต้มเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาออกไปพักก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเตรียมกระบวนการทอดกันนะครับ หลังจากพักพักนึงนะครับ ผมก็จะเอาตัว หมูนะครับ ไปคลุกกับตัวแป้งนะครับ แป้งทอดนะครับ จริงๆก็ไม่ได้กะทอดให้มัน กรอบอะไรมากนะครับ นี่คลุกก่อนประมาณนี้ นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ตั้งเตาครับ เอาสามชั้นไปทอดกันก่อนเลย ครับ เรียบร้อยก็ไปพักก่อนครับ จากนั้นก็ เอาไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ ตรงนี้ก็หั่นพอดีคำครับ เตรียมเอาไปทอดกันนะครับ ก็ ตัวหมูเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ไปผัดนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะมาทำตัวกะเพรากันแล้วนะครับ ก็ ตั้งเตานะครับ เหมือนเดิมนะครับ วอร์มกระทะก่อนเรียบร้อย แล้วก็ ใส่น้ำมันลงมานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะผัดตัว กระเทียมกันก่อนนะครับ โอ้ มีน้ำนะครับ กระเด็นไปหมด โอเค ก็เตรียมกระเทียมมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปเลยครับ ก็อันนี้ผัดไฟเบาเลยนะครับ ระวังกระเทียมไหม้นิดหนึ่งครับ วิน้ำมันเหมือนจะน้อยไป เติมหน่อยครับ โอเค พอกระเทียมหอมนะครับ เราก็ เอาหมูเรานะครับ ลงไปผัดเลยครับ ใส่พริกนะครับ พอเตรียมเครื่องไว้หมดแล้วมันก็ง่ายครับ นี่เอาซอสกะเพรา ราดลงไปเลยครับ น้ำผัดครับอันนี้ กลิ่นหอมนะครับวันนี้ ตรงนี้ผัดไม่นานครับ ให้เครื่องมันเข้ากับตัวหมูเราเฉยๆครับ หมูเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มความจัดจ้านผมใส่พริกไทยไว้นิดนึงครับ แล้วแสบตานิดนึงนะครับ ใครชอบความเผ็ดขนาดไหนก็ ตรงพริกก็เตรียมมาได้เลยนะครับตรงนี้ผม ใส่ใบกะเพราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดไปไม่นานครับ เรียบร้อยตัว เมนูกะเพราหมูสามชั้นของเราครับก็ เสร็จแล้วนะครับควันขโมงเลยครับกลิ่นหอมมากวันนี้ โอเคปิดไฟครับเดี๋ยวตักใส่จานกันนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ